มาเที่ยวงานเทศกาลดอกไม้ที่ใหญ่ที่สุดในซีกโลกใต้ก็คืองาน Floriade ที่จัดขึ้นที่แคนเบอร์ราทุกปีนี่เอง ไฮไลท์ของงานแน่นอนก็คือดอกทิวลิปสีต่างๆ ซึ่งดูออกเลยว่าเขาบำรุงดูแลอย่างดี เพราะว่าดูhealthy ทุกต้น แล้วก็มาจัดเรียงกับดอกไม้ชนิดอื่นๆ สวยมากจริงๆ จุดถ่ายรูปที่ทุกคนต้องถ่ายแน่นอนก็คือมุมนี้ที่สามารถเห็นได้ทั้งดอกไม้สวยๆ แล้วก็ชิงช้าสวรรค์ข้างหลัง แต่แน่นอน Floriade เป็นงานที่ใหญ่ที่สุดของประเทศขนาดนี้ไม่ได้มีแต่ดอกไม้เท่านั้น เขามีกิจกรรมต่างๆ ให้ร่วมสนุกทุกปีเลย ที่สำคัญคืองานนี้ค่าเข้าฟรีนะ ไม่เหมือนงานดอกไม้อื่นๆ ที่เสียตังค์ มีการแสดงต่างๆ บนเวทีให้ดู มีงานศิลปะจัดแสดงในมุมต่างๆ ด้วย ร้านขายของกินขายขนมก็เยอะมากเลยเช่นเดียวกันนะคะ ร้านนี้popular ที่สุดในปีนี้ เขาทำสายไหมเป็นรูปตุ๊กตาต่างๆ น่ารักมากเลย ส่วนเราประทับใจร้านเบียร์ร้านนี้มาก ไปลองชิมรสพีชกันดูนะคะ อร่อย เดินต่อเข้าซุ้ม Free the Pool นะคะ มีบริการถ่ายรูปสติกเกอร์ให้ฟรีน่ารักมาก คุณลุงคุณป้าสวีทหวานไม่เกรงใจกันเลย เล่นตอบคำถามได้ของฟรีน่ารักมาก งานจัดที่ Commonwealth Park นะคะ ตั้งแต่ 13 กันยาถึง 12 ตุลา ขับรถไปประมาณ 3 ชั่วโมงนะคะ จากซิดนีย์ เราไปกันมาแทบทุกปีเลยค่ะ ขับไปเช้าเย็นกลับจากซิดนีย์นะคะ หรือถ้าใครคิดจะไปแคนเบอร์ราแล้วนอนพักค้างคืน เขามีงานตอนกลางคืนด้วยนะคะ งานกลางคืนจัดตั้งแต่6โมงครึ่งถึง4ทุ่มครึ่ง แต่งานกลางคืนต้องซื้อตั๋วเข้าด้วยนะประมาณ 40 เหรียญ เราเคยไปมารอบนึงนะคะ ไม่ได้ประทับใจอะไรเท่าไหร่หรอกว่างานตอนกลางวันก็สวยดีแล้วฟรีด้วย long weekend นี้ไม่มีplan ไปไหนลองไปเที่ยว Floriade กันนะคะ